ทุกคนครับพี่ขอหยุดดูพ่อหนุ่มคนนี้ก่อนได้ไหมอ่ะเขาเอาตัวไก่มาเล่นหรือว่าเขาเพิ่งสมัครตัวละครใหม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ทำไมมันแรงดูแรงนี่ทุกคนดูแรงนี่ฮะมันน่าสงสัยไหมอ่ะเหมือนโปรเลยอ่ะเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันเนี่ยผมเจ้าใจโดนเก็บไปแล้วครับผมเอ้าโปรโดนยิงโปร ว่าไม่น่าใช่ไม่น่าใช่โปรวะ ไม่น่าใช่เนี่ยครับผมดูนี่ฮะ ไม่ใช่ครับผมไปกันต่อเลยฮะไม่ใช่ฮะ เฮ้ยดูเพื่อนเฮ้ยแต่เพื่อนไอ้นี่โปรไอ้นี่โปรชัวร์วิ่งเร็วแบบนี้ไม่มี carry ด้วยทุกคนดูฮะ
เอาละครับผมก่อนที่เราจะไปเริ่มชมคลิปกันนะฮะสำหรับผู้คนที่สนใจอยากจะซื้อ ID เกมนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะไปหาซื้อที่ไหนนะฮะพี่ขอแนะนำเพจโซนเกมครับสำหรับเพจนี้เนี่ยจะเป็นเพจสำหรับซื้อขาย ID นะครับผมนะฮะก็มี ID มากมายนะครับผมพร้อมกับราคาที่ติดไว้เลยนะฮะเหมือนกับ ID นี้เนี่ยผมปิดการขายไปแล้วนะฮะมีมากมายหลาย ID ครับเพจนี้นะฮะไม่เกรียนแน่นอนครับผมเพราะงั้นแล้วเนี่ยใครมองหา ID ถูกๆคุ้มๆนะฮะก็สามารถมาใช้บริการเพจนี้ได้ครับส่วนลิงก์เพจเนี่ยด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับผม
ทุกคนดูวิ่งเร็ววิ่งเร็วแต่ไม่มี carry ทุกคนดูฮะพี่ว่าใช่ป่ะเฮ้ยทุกคนดูโหอันนี้ใช่ชัวร์ อันนี้ใช่ชัวร์ทุกคนฮะอันนี้ชัวร์เลย วิ่งเร็วแต่ไม่มี carry เนี่ยโอ้โหมันเร็วเกินไปทุกคนครับดูดิ นั่นไงกูว่าแล้วโปรมองครับผมพี่ว่าแล้วว่ามันต้องโปรแน่นอนครับ พี่ว่าแล้วอ่ะดูดิดูดิมันเข้ามาในกล่องทุกคนครับ มันเข้ามาแอบในกล่องไงเอาละมือปราบโปรนะฮะมือปราบโปรมาเลย เนี่ยผมโอ้โหมันมากับโปรไอตี้เนี่ยมันตี้โปรเนี่ยตี้19เนี่ยทุกคนครับ ไอตี้19มันตี้โปรทุกคนใครก็ตามที่ฆ่าโปรได้นะฮะพี่จะเอาไปติดอันดับมือปราบโปรของพี่นะครับผมดูซิว่าจะมีใครได้เป็นมือปราบโปรหรือเปล่าไม่ว่าพี่อ่านกดรายงานครับได้เลยโอ้ยเหี้ยกดรายงานไม่ได้กดออกกดรายงานเนี่ยผมโกงนะฮะรายงานพวกเกียนอ่ะโกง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 เอาโกงโกงโกงปุ๊บกดโกงไปเรียบร้อยครับผมอีก1 นาทีโดนแบนครับ มีคนมาแล้วมีคนมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยมัน warp มัน warp ทุกคนมัน warp ฮะมัน warp ฮะ มัน warp อยู่นี่นี่เห็นหลังมันโผล่ไหมเนี่ย เนี่ยหลังโผล่เฮ้ยมัน warp โอ้โอ้โอ้มัน warp มัน warp มัน warp โอ้ไอโปโง่ไอโปโง่ไอโปโง่ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันไอโปโง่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 ฆ่าโปโปโอ้โหเมื่อกี้มันจะตายอยู่แล้ว
โปเข้ามาตอนเทสแคนด้วยวะ ไอ้พวกเด็กไม่รู้ประสีประสา
มันโปโง่ทุกคนครับทุกคนมันโปโง่ครับมันเล่นไม่เก่งเลยทุกคนเนี่ยขนาดมันมีโปมันจะตายเนี่ยมันโปโง่ทุกคนกับฆ่ามันเร็วใครฆ่าได้จะเป็นมือเอ้าโอ้วับหนีเอาไอ้โปไอ้โปกระจอกไอ้โปขี้ขาดไอ้โปตาขาวไอ้โปตาขาวไอ้โปกระจอกไอ้โปไอ้โปไอ้เหี้ยอะไรดีวะด่าแม่งไงดี ไอ้โปตาขาวทุกคนครับไอ้โปกระจอกไอ้โปไอ้โปไอ้ ติดอ่างเลยกูเนี่ยไอ้ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่าวันนี้ไอ้โปตาขาวเนี่ย ดูดิฮะโอ้โหมีโปแต่วิ่งหนีครับทุกคนครับขนาดมีโปทุกคนครับขนาดมีโปอ่ะ ขนาดมีโปยังต้องวิ่งหนีครับผมดูดิกระจอกแค่ไหนฮะดูดิ มันไม่ยอมออกมาเลยว่ะใครมีระเบิดปาใส่แม่งเลยทุกคนครับใครมีระเบิดปาใส่แม่งเลยขนาดมีโปต้องวิ่งหนีอ่ะ อ่อนเกินทุกคนครับกูเพิ่งเคยเห็นเลยนะแม่งคนเล่นโปแต่วิ่งหนีดูดิไอ้เหี้ยวิ่งหนีโอ้โหหนีมาถึงนี่เลย แม่ง warp มาไกลมากทุกคนครับ warp มาไกลมากตั้งแต่ไลฟ์สดมาแม่งเพิ่งเคยเห็นนะคนมีโปรแต่ว่าวิ่งหนีนะไม่กล้าสู้เนี่ยผมมันใช้ทุกโปรครับจริงๆอ่ะคนเล่นโปรไม่น่าจะอ่านกลัวขนาดนี้นะอันนี้คือวิ่งหนีอย่างเดียวเลยทุกคนดูดิฮะคือมึงตั้งใจมาแอบอย่างเดียวเลยไม่กล้าสู้เขาอ่ะขนาดเล่นโปรเนี่ย
โปอย่าดันแชทนะ
เฮ้ยเดี๋ยว วายร้าย โดนเก็บเหรอเฮ้ย ทำไมวายร้ายมันโดนเก็บ ไอ้เหี้ยโปร2ตัวเหรอ
เพราะว่าแฟนจาก
เฮ้ย โปรแรงฮีโร่อีกทุกคน เอ้า มีโปร2ตัวเหรอ โหแล้วโปรเติมซะด้วยแม่มึงเสร็จกูแน่กูบอกเลย <laughs> อยากโชว์ไปฮะจะเชือดคอเชือดอะไรเชือดไปมึงเรียบร้อยแล้วไอดีเนี่ยไม่รอดแล้วตัวละครเติมด้วยนะฮะ <laughs> IP เลย IP ID รอเลยเนี่ย
จะเล่นโปรทำไมเล่นไปไม่ได้มีไรดีขึ้นเล่นกากกาก
ก็เก่งนะแค่เล่นโปรแล้ววะ อยากโชว์อะไรโชว์ไปฮะนี่กูมีปลดแบนเดี๋ยวมึงรู้มึงเจอกูเดี๋ยวมึงรู้เนี่ยมาโปรกระจอกนะกับโปรโหดนะโปรที่ภูมิใจว่าตัวเองเล่นโหดนะครับผม ID เหรอ ID คือ25252912149แต่ว่าเติมก็เท่านั้นแหละเติมไปน่าจะไม่ถึง500หรอกนะฮะเพราะว่าชุดยังกระโปกกระโปกอยู่เลย มีแค่ skin กระเป๋านะฮะกระทะก็กระทะฟรีเนี่ยผมแล้วก็มีท่า ไม่เท่าไหร่อ่ะเติมไม่ได้เติมแพงอะไรขนาดนั้นนะฮะยังเป็น ID กระโปกอยู่นะครับ เติมไม่ถึง500แล้วพี่ว่าเป็น ID เติมพี่ว่าเติมถ้าอย่างมากสุดก็ประมาณ150 บาทนะครับผม ก็เลยอาจจะไม่เสียดายเท่าไหร่นะฮะเป็นมันมีแต่ชุดไก่ไงดูดิ ไอ้นี่ก็แอบอย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> ไอ้คนที่เหลือแทนที่ไม่จะช่วยกันฆ่าโปกลับมาฆ่ากันเองซะงั้น <laughs> รู้สึกว่าทางด้านของเจ้าโปตัวนี้นะฮะจะเจอโปตัวอีกตัวหนึ่งแล้วครับผม <laughs> อันนี้โปโง่นะโปโง่นะโปโง่กับโปคิดว่าตัวเองโหดนะปะทะกันนะครับผม ไอ้นี่แม่งก็วาร์ปหนีอย่างเดียวอ่ะกูถามจริงเหอะมึงมีโปเนี่ยมึงไม่กล้าสู้เขาได้ไงวะ มึงจะวาร์ปหนีแบบนี้ไปเรื่อยอย่างนั้นเหรอ กูว่าไม่น่าจะใช่นะ และไอ้นี่ก็ได้ใจใหญ่แม่งไล่ยิงเขาอย่างเดียวเลย โปรปะทะโป เดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้ เล่นไปเถอะ ให้โชว์แล้วกันนะฮะแคนอะไรก็ไม่รู้ในแคน XOXO อะไรเนี่ย นะฮะ ไร้สาระ <laughs> กูว่าแล้ว ไว้นี่แม่งต้องวาร์ปมาฆ่า กูว่าแล้ว อุ้ยทำไมโปโหดโดนโปไก่ฆ่าครับทำไมโปโหดโดนโปไก่ฆ่า <laughs> วิโหดไม่ใช่หรอเห็นยิงไปได้14 คิวเนี่ยเอาโดนโปไก่ยิงแตกซะงั้น แหมมั่นใจแรง heroic แรง heroic เล่นเปอร์แหม เฮ้ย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 เอา เอาละเว้ยรอบนี้นะฮะโปปะทะ2คนครับ โป1ปะทะ2คนครับ มาดูสิว่าเอาโปปาระเบิดตัวเองเอาโป โปปะทะโป1นะฮะโดน2ลุมครับผม ดูสิว่าโปจะรอดหรือเปล่าโป เฮ้ยโปทะลุโปเฮ้ยโปวับโปวับ แม่งโปทะลุไอ้วอโปทะลุไอ้วอ เฮ้ย ไอ้เหี้ยพอจะสู้ก็สู้ได้นี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โป อย่านะโปอย่าชนะนะโปนะอย่าชนะไอ้โปอย่าโปโอ้ยเหี้ยโปมันจะสู้มันเก่งมากโปมันเก่งมาก เฮ้ยเหนือมันตัวจริงๆเลยการต่อสู้อะไรกันนี่อ๋อ ไอ้โปตัวนี้มันแอปกากนี่หว่า มันแอปกากฮะโอ้โหโอเคจำชื่อไอ้2ตัวนี้ไว้เนี่ยผมเดี๋ยวมันเข้าห้องเรามานะฮะเอาเลยครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งรับชมคลิปจบนะฮะอย่าเพิ่งไปไหนครับท้ายคลิปนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมดีๆนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมนะฮะที่ชื่นชอบนะครับผมในการเสี่ยงดวงหรือว่าอยากสุ่มบัตรกรีน่าไปใช้แบบฟรีๆนะครับผมพี่ขอแนะนำเว็บสุขสันต์ช็อปครับสำหรับเว็บนี้เนี่ยเป็นเว็บเกี่ยวกับซื้อบัตรเติมเกมนะครับผมแล้วก็สุ่มของรางวัลครับซึ่งวันนี้เนี่ยพี่นะฮะจะมาสุ่มของรางวัลให้น้องๆดูครับก่อนอื่นเลยเข้าสู่ระบบครับพี่ก็จะเข้าด้วย Facebook นะครับผมล็อกอินเรียบร้อยนะฮะโอเคต่อไปก็ มาที่สุ่มของรางวัลครับผม เดี๋ยวเราสุ่มเป็นทางด้านของตู้อะไรวะ ตู้สล็อตเหรออ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มตู้สล็อตก็แล้วกันนะครับผม โอเค อุ้ยลืมไป เราต้องเติมตังก่อนครับ พี่ลืมที่เราข้ามขั้นตอนนะเนี่ย เดี๋ยวเติมเงินก่อนครับผม เติมเงินฮะ <laughs> เติมผ่าน True Wallet นะครับ ขั้นตอนนะครับผมสำหรับคนที่อยากร่วมสนุกนะฮะ เราต้องโอน Wallet ไปยังเบอร์นี้ครับ เติมเท่าไหร่ดีนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเติมสัก 150 ก็แล้วกันนะครับ แล้วกดโอนครับปึ๊บ เมื่อกดโอนเสร็จแล้วนะครับผมให้เราเอาเลขอ้างอิงนะฮะ ตรงนี้นะที่พี่ขึ้นบนจอให้เห็นนี่นะครับ เอาเลขอ้างอิงตรงนี้เนี่ยมากรอกใส่ตรงนี้ครับ รอสักครู่ทำรายการสำเร็จ โอเค เอาเลยครับผมพี่เติมไป 150 wallet แล้วนะฮะ เริ่มสุ่มครับปึ๊บ คุณได้รับ Garena เอ้าได้บัตรแล้วเหรอ สุ่มแค่ครั้งแรกเนี่ยนะ เอาสุ่มครั้งแรกได้เลยครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะว่า point เหลือเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่ามันสุ่มครั้งละ 10 เครดิตใช่ไหมโอเค สุ่มครั้งละ 10 เครดิตนะครับผม <laughs> โอเค สุ่มต่อไปครับ เริ่มการสุ่ม อ่ะ วงแดง ปึ๊บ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  โอ้โห รอบ 2 นี้ได้ 750 Garena ครับผมอุ้ยทำไมได้ง่ายจังเลยวะ นี่กูฝันเลยปะเนี่ยตบหน้าตัวเองแป๊บ ต่อครับ ได้รับ Garena อีก 30 นะครับผม เฮ้ย 1,500 Garena เหรอ โอ้โห มาไงเนี่ย ระบบอาจจะลวน <laughs> เจอเราปุ๊บระบบลวนฮะ ได้ 1,500 Garena ครับผม เอาละครับผมในเมื่อเราสุ่มเสร็จแล้วนะฮะ ของรางวัลนะผมให้เลื่อนลงมาด้านล่างครับนะฮะ แล้วกดตรงนี้ครับ ดูของรางวัลครับผม กดปุ๊บ นี่ไง นี่คือทั้งหมดที่พี่สุ่มได้นะครับผม บัตร Garena 1,500 เชลนะฮะ เปิดให้เห็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าพี่จะเติมเลยนะฮะ น้องๆเนี่ยไม่มีทางที่จะขโมยของพี่ได้ครับผม เพราะว่าพี่เติมก่อนครับ เดี๋ยวจะเติมให้ดูนะครับว่ามันเติมได้จริงหรือเปล่านะครับผม โอเค เติม Free Fire ครับปุ๊บ อันดับแรกครับผม Garena 1,500 เชลครับ กดยืนยันปุ๊บ เรียบร้อยครับผม ได้รับมา 3,361 เพชรครับ โอเค ได้อีกแล้ว เอาละครับผม ตอนนี้พี่ได้เติมหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูในเกมนะครับว่าเราได้กี่เพชรกันนะครับผมสำหรับสุ่มในเว็บนี้นะฮะ ลงทุนแค่ 150 บาทนะครับผม แต่ได้กลับมาเนี่ยเป็นพันเลยฮะ มาดูซิว่าเราจะได้กี่เพชรกันนะครับผม เข้าเกมแป๊บครับ เราได้มาทั้งหมดนะครับผม 5,811 เพชรครับ เดี๋ยวกดตรงนี้อีกนะฮะ เติมสะสมนะครับผมกดรับเลยฮะ 10 เพชรครับผม 50 เพชรครับ แล้วก็ 200 เพชรครับ โอ้โห ทั้งหมดคือ 6,071 เพชรครับผมโอ้โหรวยรวยรวย เอาเลยครับผมสำหรับใครนะฮะที่สนใจอยากจะมาเสี่ยงดวง หรือว่าอยากจะมาสุ่มบัตรแบบพี่นะครับผมก็สามารถไปใช้บริการกันได้ครับสำหรับเว็บสุขสันต์ช็อปนะครับผมลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับผมอย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะครับเอาละครับผมบ๊ายบายครับผม